มีลูกเป็นพวง เป็นพวงนะทุกคน อืม ตอนนี้ผมก็ให้ทุกคนคิดอีกทีหนึ่งนะครับผม โหมันสุกแล้วมันจะแตกมันจะอ้าเป็นลูกเหลืองๆทุกคนเห็นไหม สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเต้คนป่านะทุกคนนะวันนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามายังในป่าดิบนะครับทุกคนแล้วก็เป็นป่าใหญ่ด้วยนะครับผมแห่งหนึ่งนะครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังเดินทางก็จะพาทุกคนชมนะครับผมธรรมชาติระหว่างทางนะครับผมนะ ก็ถ้ามีผลไม้ป่าพืชผักอะไรที่ผมเจอระหว่างทางเนี่ยผมก็จะนำเสนอเราจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่านะครับผมนะที่ผมรู้ที่พอที่ผมรู้นะว่าไหนกินได้บ้างนะครับผมนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็เดินมาทุกคนเห็นไหม อยู่ในป่าใหญ่คนเดียวครับช่องป่า ใหญ่มากนี่ทุกคน ธรรมชาติสดชื่นมากๆเลยนะทุกคนนะ ก็ สองสามวันนี้ฝนตกนะครับผมนะ โอ้ทุกคนดูดิ ตรงนู้นทุกคนนะเห็นไหม ต้นไม้ใหญ่เต็มเลยนะฮะอยู่ในช่องตอนนี้ผมก็อยู่ที่บนยอดเขานะทุกคนนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเดินทางครับเดี๋ยวระหว่างทางเจออะไรบ้างเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ อุ้ย สะดุดละ นะครับทุกคนระหว่างทางที่เดินมาเนี่ย ทุกคนเห็นต้นไม้ต้นเล็กๆต้นนี้ไหม เขามีผลเต็มเลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ซูมเข้าไปใกล้ๆนะ นี่ครับผลโหผลเยอะมาก ก็ใครรู้ว่าเป็นผลไม้ ชื่ออะไรทานได้หรือเปล่าบอกผมได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าลูกมันยังไม่สุกมันยังไม่ตกนะทุกคนก็น่าจะแก่แล้วแหละแต่ว่ายังไม่สุกนะ เต็มต้นเลยครับผม นี่ ก็ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลผลไม้ป่าทุกคน ว่าถ้าผมเจอผลไม้ป่า อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักหรือว่าได้เห็นนะ บางทีก็ไม่รู้จักหรอกทุกคนก็ได้เห็นก็ยังดีใช่ไหม แต่ผมไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่าทุกคน โอ้ทุกคน นะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ย เราอยู่ในป่า ค่อนข้างที่จะลึกมากทุกคนนะ ทุกคนก็ดูดิ อันนี้ผมอยู่บนยอดเขานะทุกคนดูเนินเขาข้างล่างฝั่งนู้นนะครับผมนะ ดูสิครับโอ้โหสวยงามมากธรรมชาติสีเขียวนะ ในป่าดิบนะทุกคน ดูดิต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถ้าไม่ใหญ่ก็ต้นเล็กแบบตรงดิ่งแบบขึ้นไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะเดินสำรวจนะครับทุกคนนะแล้วก็เดินชมไปเรื่อยๆว่าจะเจออะไรหรือเปล่าถ้าเจออะไรก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับผมนะ นะครับผมระหว่างที่เดินมาก็เจอ ผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งแล้วนะครับผมนะ นี่ทุกคน ก็มาดูกันว่าเป็นผลไม้อะไรนะครับผมผมก็ไม่รู้จักทุกคนไม่รู้จักชื่อด้วยแต่ว่าเห็นหน้าค่าตาแล้วก็ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่านะครับผมนะ นี่จริงผมไม่รู้จริงๆนะครับ ทุกคน นี่อยู่ข้างในนี่เลยเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ นี่นะครับผม อยู่ข้างในนี่เลยรกมากทุกคน โอ้โห รกจริงๆครับ นี่ทุกคนโอ้ รกมากครับ โอ้โห รกสุดๆทุกคน โอเค นี่ทุกคนครับผมจะให้ดู นี่ทุกคน เหลืองอลามอยู่บนต้นเลย เต็มเลยนะครับเดี๋ยวสูงไปใกล้ นี่ครับผม นี่ โหมันสุกแล้วมันจะแตกมันจะอ้าเป็นลูกเหลืองๆทุกคนเห็นไหม แล้วมันจะร่วงเป็นเมล็ดนะ เต็มต้นเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็มี นี่ครับ เต็มเลยครับผม ก็ใครรู้จักชื่อมันหรือว่าทานได้หรือเปล่าก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะผมก็ไม่รู้ทุกอย่างหรอกทุกคน ทุกวันนี้ผมก็ เริ่มเจอนะผลไม้แปลกตาใหม่ๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูกาลผลไม้ป่านะผมก็ได้เดินป่าแบบเต็มที่ ในชีวิตครั้งหนึ่งแล้วนะผมก็ได้เจอ พืชผักใหม่ๆผลไม้ป่าใหม่ๆนะทุกคน ทานได้ไม่ได้ไม่รู้กันนี่ครับก็ลองใครก็ก็รู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม นะ ก็รกมากผมไม่สามารถเข้าไปได้นะดูดิ ดูทางที่ผมเข้ามาดูดิ นี่ ทุกคนเดี๋ยวเรากลับก่อน โอ้ โอ้โห ครับเดี๋ยวก็พาชมธรรมชาติต่อครับทุกคน อ่า ตอนนี้นะครับผม ก็มาเจอพืชอีกชนิดหนึ่งแล้วนะผักเหลียงซานนะครับผมนะผักเหลียงซานก็เป็นผักที่ ประเทศจีนเนี่ยชอบนิยมทานหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะ ก็เป็นมุกนะครับผมก็ตอนนี้ผมเจอผักเหลียงนะทุกคนนะ ก็เป็นผักที่หากินง่ายทุกคนนะมาประกอบอาหารถ้าเราหลงป่าหรือว่าเดินป่าเนี่ยสมมติเราไม่มีเสบียงเหลือทุกคนเรามีแค่เครื่องปรุงรสนะ นะครับผมนะเราก็ไปเก็บมันมาปรุงรสแล้วก็หุงกินกับข้าวได้มื้อหนึ่งเลยนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็เจอผักอะไรชนิดหนึ่งมามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมมันอยู่ในป่าขึ้นในป่านะครับ นี่ครับผมทุกคน นี่เลยนะฮะ นี่ก็คือเจ้าต้นผักเหลียงทุกคนนี่ ดูใบอ่อนมากทุกคนนี่ นะครับผม ก็สามารถนำมาแกงปลาเค็มปลาทูได้อะไรนะครับผมแล้วก็ไปต้ม อะไรได้หลายอย่างเหมือนผักหวานป่าทั่วไปเลยครับแกงได้เหมือนกันเลยครับผม ทุกคนนะหน้าตาเขาจะประมาณนี้ทุกคนเขาจะมีลำต้นเตี้ยๆนะครับแล้วก็ลำต้นใหญ่ๆนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงที่แตกใบอ่อนของเขาเลยนะครับผมในฤดูแล้งแล้วก็ออกลูกออกผลนะครับผม เพื่อขยายพันธุ์นะครับ นี่ผมจะกินสดๆให้ดูนะทุกคน มันสามารถทานได้นะนี่ดู นี่เลยนะครับผมนี่ดู มันสามารถทานสดได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ผมแน่ใจแล้วแต่ว่ากินทานได้ยังยังชนิดหนึ่งครับ ก็มีเสียดายน่าเสียดายมากที่ เจอต้นเดียวแต่ว่าหมู่เขาอยู่บริเวณแถวนี้แหละทุกคนดูดิ รกขนาดนี้ขี้เกียจมุดครับผมก็ เดี๋ยวโดนเห็บต่อยเห็บกัดนะครับผมนะ ก็ไปที่ป่าโล่งๆดีกว่า คนนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเดินทางต่อครับ นะครับผมระหว่างที่เดินมาเรื่อยๆนะทุกคนนะผมเจอต้นไม้ชนิดหนึ่งคล้ายๆใบกระท่อมเลยนะทุกคนต้นกระท่อมนะครับผม แต่ว่าเขามีผลด้วยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับผมก็มาดูกันว่าลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมนี่แหละครับทุกคน เจ้าต้นนี้เลยฮะ ผลเขาเต็มเลยนะสังเกตดีๆนะครับผมนะ ผลเขาเยอะมากนี่ นะครับ มันคล้ายๆใบกระท่อมนะทุกคนก้านแดงที่เขาเรียกกัน ครับนี่เลยใกล้ๆเห็นไหม ใบมันคล้ายใบกระท่อมเลยนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่นะฮะ เขาก็มีผลเต็มเลย ก็ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ ต้นลำต้นเขาเนี่ยสูงแล้วก็เล็กมากนะ ถือว่าก็ใหญ่อยู่ค่อนข้างได้หนึ่งคนโอบนะครับผม ถ้าขึ้นนี่ขึ้นถึงอยู่แต่ตอนนี้ผมเหนื่อยมากในระหว่างการเดินทางเนี่ย อะไรที่มันอยู่ไกลๆเนี่ยผมก็จะไม่ไปเก็บให้ดูนะทุกคนนะไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราก็เดินทางต่อทุกคน เดี๋ยวเจออะไรผมจะให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ ทุกคน อันนี้ผมมาเจอผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะไม่รู้ผลไม้อะไร เต็มไปหมดเลย ดูผลของเขานะเต็มต้นเลยครับผม ไม่ธรรมดานะต้นนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่กล้าทานด้วยแล้วก็ ไม่กล้าชิมเพราะว่ามันอยู่ไกลขี้เกียจเข้าไป ข้างหน้าผมดูดิ รกมากทุกคน นะรกมากเลยแล้วลำต้นเขาอยู่ตรงนู้น เต็มไปหมดเลยนะ นี่ โอ้โห บอกเลยนะว่า เหนื่อยใจทุกคน ก็พาทุกคนมาดูผลไม้ป่าละกันช่วงนี้ผลไม้ป่าเนี่ยออกผลเยอะมากๆในทุกๆครั้งที่ผมบอกนะ นี่ โอเคครับผม เดินทางต่อครับ เหนื่อยมากด้วยนะทุกคน ก็อย่าพยายามนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับก็ทนดูนิดนึง นะครับผม ระหว่างทางเนี่ยก็เจอผลไม้ป่าอีกต้นหนึ่งแล้วนะทุกคนนะ เฮ้ย ก็หน้าตาเป็นยังไง ก็มาดูกันนะครับผม ทานได้หรือไม่ได้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับแล้วก็เขามีชื่อเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะผมไม่รู้จริงๆผมบอกตรง ผมไม่ได้เก่งขนาดจะรู้เรื่องทั้งหมดบนในโลกใบนี้นะครับผมนะ โอเคครับผม มามาดูกันนะครับผมลักษณะหน้าตานู่นทุกคน นู่นครับ นู่นเลยครับผม เต็มไปหมดเลยนะ นี่ เห็นไหม เต็มเลยอันนี้มันไม่ใช่มะไฟหรือมะปรางนะทุกคน หรือว่ามะยงชิดนะไม่ใช่นะครับผม โอ้ย นี่ผลเขาตรงนี้ก็มีทุกคน นี่ ลูกเขาเปลือกหนาๆไม่มีรอยสัตว์กินนะ ทุกคนก็ถ้าไม่มีรอยสัตว์กินเนี่ยค่อนข้างที่ ไม่แนะนำให้รับประทานกันนะครับผม โอเคครับผม ก็ เดินทางต่อครับ ถ้าเจออะไรอีกก็ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผลไม้ป่า เหนื่อยมากทุกคน การเดินทาง ครับผม นะครับผมทุกคน ตอนนี้เนี่ย เดินมาเจอ ผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งแล้วนะครับผม ก็ทุกคน อาจจะต้องแปลกใจถ้าได้ยินชื่อมันนะครับผม อาจจะต้องร้องว้าวนี่ใช่เหรอครับ ว่าเป็นผลไม้ชนิดนี้ นะครับผมนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผม ว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วทุกคนจะร้องว้าวไหมครับผมนะ มา นี่เลยครับผม เจ้าต้นนี้เลย เห็นผลเขาไหม ไหนเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับผม นี่นะครับผม เราเข้ามาดูใกล้ๆทุกคนคุ้นๆไหม ว่ามันใช่ทุเรียนหรือเปล่านะครับผม ผมลองให้ทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับผม ว่าต้นนี้มันใช่ลูกทุเรียนหรือเปล่ามันมีหนามคล้ายๆทุเรียนไหม นะครับอ้าว มันมีหนามใช่ไหม นะครับผม นี่เลยครับผมนี่ เต็มต้นเลย มันไม่ใช่ทุเรียนแต่อย่างใดนะทุกคนนะ อืม ตอนนี้ผมก็ให้ทุกคนคิดอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมเฉลยแล้วกัน มันก็คือต้นขนุนป่านะครับทุกคนนะนี่คือขนุนป่านะครับผม เห็นไหม ทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับทุกคน ไปใกล้ๆนะครับมันจะมีหนามตะปุ่มตะป่ำเหมือนขนุนเป๊ะเนื้อในจะเหมือนขนุนเป๊ะนะครับผมทุกอย่าง รูปทรงองค์เอวนะครับผมนะ ก็เขาเนี่ยจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะครับผมนะเปรี้ยวหวานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื้อในแล้วมัน ของเขาเนี่ยก็เหมือนขนุนนะคนเขาจะมีฝอยๆยาวๆเลยนะครับผม นี่แต่ตอนนี้เขายังไม่สุกถ้าเขาสุกเดี๋ยวผมจะลงไปเก็บให้เราดูสักหน่อย ว่าตรงนี้น่าจะพอลงไปได้นะฮะทุกคน นะ ดูดิทางแบบค่อนข้างแบบจะรกนิดหนึ่งป่าก็จะสีเขียว สมบูรณ์ธรรมชาตินะครับทุกคนนะ นี่เลยนะครับผม ก็เป็นผลไม้ที่ทุกคนคิดว่า น่าจะหาดูยากอีกชนิดหนึ่งนะผมว่า นี่เลยเดี๋ยว ผมว่างถ้ามันสุกถ้าผมได้ผ่านมาทีผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับผมนะ โอเคครับผม ก็ เสร็จแล้วในการดูขนุนป่าของเรานะครับผมตอนตอนนี้เนี่ยป่าร่มรื่นเย็นชื่นใจนะฮะ ยิ่งขึ้นมาสูงนะทุกคนนะ อากาศยิ่งเย็นนะครับผมตอนนี้เดินขึ้นมา เรื่อยๆนะครับผม อุ้ยมีต้นมะม่วงป่าต้นหนึ่งแต่ไม่มีผลทุกคน ไม่มีลูกนี่ต้นมะม่วงป่ามาดูกันหน้าตาเป็นยังไงนะ นี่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  ใบก็จะเหมือนมะม่วงบ้านเห็นไหมต้นเนี้ย ต้นนี้เหมือนกันเด๊ะๆสังเกตได้นะทุกคน ก็ต้นมันยังคงยังเล็กอยู่นะครับผม ยังไม่มีลูกนะฮะ มันจะเป็นต้นตัวผู้หรือตัวเมียมีหรือเปล่านะมะม่วงเนี่ยต้นตัวผู้ตัวเมียนะฮะ ทุกคนดู อุปสรรคการเข้าป่า นะ ระหว่างเส้นทางเนี่ยต้องปีนต้นไม้ใหญ่โอ้ย มันช่างแสนลำบากนะครับผมนะ นี่ และตอนนี้เนี่ย ผมก็เดินมาเจอผลไม้ป่าอีกแล้ว นี่ แต่ไม่รู้ว่าต้นมันต้นไหนนะ นี่ทุกคน นี่ ไอ้ต้นชนิดนี้เนี่ย ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะทุกคน นี่กลิ่นมันจะออกเปรี้ยวๆ อืม กลิ่นจะออกเปรี้ยว มันจะคล้ายๆมะกอกอะแต่มันไม่ใช่ กลิ่นคล้ายๆมะกอกแล้วก็แต่กลิ่นเปรี้ยวเนี่ยแรงกว่ามะกอกนะจะไม่รู้ว่าลูกอะไรอ้าวตกไปละ ก็ลำต้นอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าต้นไม้ใหญ่เยอะมากลูกมันร่วงอ๋อ ไอ้ต้นใหญ่ต้นนี้ทุกคน นี่นี่นี่ ต้นนี้ครับผมนี่เห็นไหม เยอะมากทุกคน เนี่ยเก้งกวางเม่นชอบกินนะ เก้งกวาง นะครับผม นี่ โอเคครับ เดินทางต่อทุกคน นะครับผม ตอนนี้เนี่ย เจอผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่ง เดินมาแต่ไกลเลยเจอมาแต่ไกลไปด้วยนะครับผม โอเคทุกคน ก็ มาดูกันว่า หน้าตาเขาเป็นยังไง รูปลักษณะ แต่ผมเคยถามคนแล้วว่าทานได้นะ แต่ผมก็ยังไม่เคยทานนะครับผมนะ ก็หน้าตารูปลักษณะเป็นยังไงทุกคนมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม แล้วก็ชื่อเรียกว่าอะไร ก็บอกผมได้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ มามาดูกันครับว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไงกันนะครับ
นี่เลยครับผม นี่ต้นของมันลักษณะหน้าตาโห มีผลเป็นพวงๆเลยนะ
ครับผมนะนี่เลย โหดู ดูฮะ มีลูกเป็นพวง เป็นพวงนะทุกคนคล้ายๆลำไยหรือว่าพวกงอนที่อยู่เป็นพวงๆ นี่เต็มต้นเลยครับผม นี่ เยอะมากผมบอกเลยว่าเยอะมาก โอเคครับผมทุกคน ก็ ลักษณะหน้าตาก็ลูกจะออกแบบ ม่วงๆดำนะทุกคนนะ ก็ใครรู้จักชื่อหรือว่าใครเคยทานก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมนะ ก็ตอนนี้นี่ ถึงยอดเขาเดินสบายแล้วนะทุกคนนะ โอ้ย ก็ยังชั่วนะครับผมนะ ทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ โอเคทุกคนแล้วผมก็ จะเดินทาง ต่อแล้วนะครับผมนะ